ไม่เชื่อเหรอ กูไม่ใช่ผีนะ ไม่ต้องเอาพระมาใส่ คุณแม่ถามว่าลูกไหว้ใครอะณตอนนั้นคือมันเห็นจนเหมือนมันจะบ้าค่ะ สิ่งที่ป๊ากับแม่รับมือก็คือร้องไห้ <laughs> เราร้องไห้กันอยู่แบบ 2-3 ปีหนักๆเลยว่าลูกเป็นใครลูกเกิดอะไรขึ้นลูกเห็นอะไรลูกบ้าหรือเปล่า คือไปไหนมันก็เห็นแต่ว่าไม่รู้จริงๆมารู้ก็คือคุณแม่ถามว่าลูกไหว้ใครอะ แต่ภาพตอนนั้นก็คือจำได้ว่ามีผู้ชายอะนั่งอยู่ตรงเสาไฟฟ้าแล้วก็ตาลอยๆเสื้อผ้าขาดๆก็เลยไปหวัดดีเขาแต่มาเริ่มรู้ชัดๆเลยคือว่าเห็นผีเนี่ยก็คือตอนอายุประมาณ 16-17 เริ่มแบ่งได้ชัดเจนว่าคนนี้ตาผิดปกติคนนี้ตาเหมือนคนคนนี้ดูหน้าแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือเพิ่งรู้ก็เมื่อโตแล้วมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือว่าเหมือนเขารู้ว่าเราเห็นเขาก็เลยยิ่งพยายามตามเราแบบ ให้เห็นอยู่ในสายตาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะโกรธแล้วก็พยายามที่จะโทรหาคุณแม่แต่ว่าคลื่นโทรศัพท์มันไม่มี เหมือนเขาแบบใช้พลังเพื่อตัดสัญญาณเราก็ติดต่อใครไม่ได้ได้แต่ตกใจอยู่ในโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้ว ก็คุยกับ พี่รปภ.เขาก็บอกว่าหนูเห็นผีเหรอ อยู่ดีๆเขาก็ถามเนาะก็เลยบอกใช่ค่ะหนูกลัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าให้จุดธูปไหว้พระที่โรงเรียน
อืม
ก็เลยเป็นการเริ่มต้นของทุกอย่างในวันนั้น <laughs> นั่งเข้าแถวแล้วก็ทุกคนนั่งสมาธิเนาะแต่มันมีเสียงเรียกแบบฉันอยู่ตรงนี้ให้มองมันก็แบบเห็นแล้วก็คนเนี้ยไม่ใช่คนอ่ะมันผิดปกติแล้วก็เห็นครูเดินผ่านตัดตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนั้นมันคือจุดเริ่มต้นระหว่างเห็นเทพเห็นผีเห็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็แบบเหมือนลูกผิดปกติหรือลูกคิดเองหรือเปล่าแต่เขาก็เห็นว่าเราไข้ขึ้นอ่ะเขาก็มารับที่โรงเรียน ผีจะเริ่มแยกได้ก่อนก็คือตาเขาอ่ะมันบางคนก็ขาวไปเลยบางคนก็ดำไปเลยแต่จะไม่มีตาขาวตาดำเหมือนมนุษย์แล้วก็บางคนก็คือชุดดำเล็บยาวมากถ้าเป็นผู้หญิงบางคนก็เป็นผู้ชายแต่ว่าแบบ ยืนจะแบบเสื้อขาดลุ่งลิ่งอะไรผิดปกติไม่ได้เหมือนคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเทพเนี่ยจะมาก็คือหนูก็จะเห็นสองแบบนะตอนนั้นยังแยกไม่ออกก็คือ ขาวขาวโพลนเลยแล้วก็มีทองทองนิดนึงอันนั้นอะคือเจ้าที่เนาะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นเทพฮินดูเทพฮินดูก็คือมาแบบครบเครื่องแล้วก็จะมีพาหนะแล้วขยับได้แล้วก็คือเห็นมาเลยว่าหน้าแขกมีสีทองคือทองสว่างแสบตาอย่างนั้นนะคะก็เลยเริ่มแยกแยะได้ คุณแม่ก็ขอเยอะค่ะขอแต่ก่อนคุณแม่ทำงานแถวสีลมเวลานั่งรถผ่านก็คือยกมือไหว้ขอทางวัดแขกแล้วก็ขอเจ้าแม่กวนอิมด้วยก็เลยมาครบค่ะจนวันหนึ่งที่เหมือนองค์ลง ใช่มันมีเหมือนองค์ลงแบบประมาณว่าวันนั้นน่าจะเป็นวันเข้าพรรษาก็คือไปทำบุญกันมาแล้วก็กลับมาที่บ้านหนูก็เห็นป๊าก็ถวายของอะไรอย่างเงี้ยหนูก็นั่งแล้วอยู่ดีมันหายใจไม่ออกอ่ะเหมือนมีคนมาแบบ มาบีบหน้าอกอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกป๊าหายใจไม่ออกอ่ะแล้วป๊าก็บอกว่าเวอร์ปกติเขาไม่พูดคำนี้นะเขาพูดเวอร์หนูก็ปี๊ดเลยปี๊ดขึ้นมา ไม่เชื่อเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเสร็จหลังจากนั้นก็คือหนูก็หลับตาปีร้องไห้แล้วก็เห็นแบบเหมือนเป็นชุดขาวอ่ะอยู่ข้างนอกบ้านแล้วป๊าเขาก็เดินอ้อมมาข้างหลังแล้วก็เอาสร้อยอ่ะมาใส่ แล้วหนูก็พูดว่ากูไม่ใช่ผีนะไม่ต้องเอาพระมาใส่แต่หนูว่าหลับตานะ
เออ
แล้วแม่ก็เลยโทรหาหมอดูทำยังไงก็จุดธูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นชีวิตมันก็เริ่มเปลี่ยนแต่สิ่งที่ป๊ากับแม่รับมือก็คือ ร้องไห้ <laughs> เราร้องไห้กันอยู่แบบ 2-3 ปีหนักๆเลยว่าลูกเป็นใครลูกเกิดอะไรขึ้นลูกเห็นอะไรลูกบ้าหรือเปล่า
อืม
เราก็เลยแบบ มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็เลยเครียดกันสามคนพ่อแม่ลูกกอดกันร้องไห้
ก็เครียดกันหมดใช่กอดกันร้องไห้ไม่รู้ยังไงบางทีหนูก็ไม่รู้เรื่องแต่ว่าแม่ไปส่งที่โรงเรียนแล้วกลับมาเขาก็กอดกันร้องไห้สองคน
อืม
ตอนนั้นไม่รู้เลยว่า มันแย่ขนาดนั้นแต่รู้แค่ว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองเราเห็นอะไรเข้ามาวุบวับวุบวับ มันตลอดเวลาเราต้องสู้กับสิ่งที่เราเห็นอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้สนใจป๊ากับแม่สักเท่าไหร่
อืม
ต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่ามันการรับรู้มันต่างกันมากแล้วก็แบบ ไปไหนด้วยกันอ่ะคุณแม่จะผวาตลอดเพราะว่าคุณแม่จะขับรถรับส่งใช่ไหมคะหนูก็บอกหนูเห็นอันนั้นหนูเห็นอันนี้อย่างเงี้ยเขาก็จะตกใจแล้วเขาก็จะแบบลูกไปเหอะลูกไปเหอะลูกไปเปิดประตู <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลัวซึ่งณตอนนั้นคือมันเห็นจนเหมือนมันจะบ้าค่ะใช่ต้องใช้คำนั้นเลยอ่ะ
อืมคุณ
แต่ไปหาจิตแพทย์นะเขาก็ถามเรื่องการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างคือมันปกติหมด แล้วก็คุณหมอบอกว่าก็ต้องยอมรับอะ ว่ามันเป็นแบบนี้ตอนแรก
อืม
ก็จะทักก็จะวิ่งมีวิ่งมีหนี บางทีก็พูดแล้วรู้ว่าพูดแล้วเขาตามขึ้นรถเขาทำให้รถชนได้อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มไม่คุยกับเขาเริ่มลองว่าลองไม่เห็นเขาพอไม่เห็นเขาเนี่ยเขาก็เริ่มไม่สนใจเราเราก็เลยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขาก็เลยไม่ค่อยยุ่งกับเราเท่าไหร่จริงๆก็คือเขาอยากจะได้บุญแหละเพียงแต่ว่าเราเด็กเราไม่เข้าใจแต่มันมีเคสหนึ่งที่เคยเจอก็คือ ตอนนั้นไปทะเล แล้วเขาตามกลับมาแล้วเขาก็บอกว่าไปใส่บาตรให้หน่อยแต่ปัญหาก็คือคุณแม่พาไปใส่บาตรแล้วพระก็ขึ้นรถพอดีเราก็ไม่ได้ใส่ พอเรามาถึงวัดพยายามตามล่าพระเลยอะค่ะฝนก็ตกหนักแล้วพระก็หายไปไหนหมดก็ไม่รู้ก็ใส่บาตรไม่ได้แล้วเขาก็ตามมาที่บ้านก็เลยแบบ ลองจุดธูปก็ได้บอกว่าถ้าเขาอยากได้บุญจริงอะขอให้ออกไปอีกรอบนึงอะเราได้ใส่บาตรพระตามที่เขาต้องการ ก็เลยได้ เราก็เหมือนคนบ้าเนาะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วงแบบองค์ลงเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบพูดก็แปลกฝันก็แปลกแล้วก็เวลาเล่าหรือคุยกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ มันเหมือนแบบมันเหมือนกึ่งของความฝันกับความจริงแต่จริงๆเราไม่ได้หลับอย่างเงี้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาก็รู้สึกว่าลูกไม่ใช่ตัวเองแล้วก็ลูกเหมือนไม่ใช่ลูกเขาก็เลยเสียใจว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นแล้วลูกคนเดิมหายไปไหนเรื่องการเรียนก็มีปัญหา ใช่คือเคยเรียนดี อะไรเงี้ยได้เกรด4ถึงเวลาท่านก็ คือช่วงนั้นแบบเหมือนท่านเข้าร่างบ่อยอะเนาะเกรดมันก็ตกฮวบเลย ตกฮวบเลยแต่จบปริญญาตรีนะ ท่านทิ้งม.ปลายแต่ท่านรับแบบปริญญาตรีคือแบบมันผ่านเก็บได้ทุกหน่วยกิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ทิ้งม.ปลายเลยโดดเรียนหนีเรียนคือเต็มที่ใช่แต่ทุกอย่างก็ผ่านหมด